วะ อิหยังวะ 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 อิหยัง
นี่ครับเรามาถ่ายกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวจีก็จะบอกว่านี่เราต้องเอาตีนใหญ่ ๆ ของเรานี่นะครับ เอาตีนใหญ่ ๆ ของเราจับลูกมะพร้าวไว้นะครับ แล้วก็เอาฟันแทะเปลือกออกนะครับ ค่อยๆแทะเปลือกนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ค่อยๆแกะออกนะครับ ต้องเอาเท้าของเรานะครับ จับไว้นี่แล้วก็เอาแข้วแห้นนะครับพี่นี่ครับ นี่วิธีที่จีทำบ่อยๆนี่ครับ ต้องเอาสองตีนนะครับสองตีนแล้วก็เอาฟันแทะค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงออกมา นี่ครับ นี่ครับ มันมีวิธีของมันนะครับพี่ๆนี่ครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงออกนี่ นี่ครับ นี่จีจะทำให้ดูนะครับพี่ๆนี่ไซบีริงของแท้ต้องปอกมะพร้าวเป็นนะครับ ลองให้ใครก็ได้ที่เลี้ยงไซบีเรียนนะครับ ลองเอามะพร้าวมาให้ดูว่าเขาจะปอกมะพร้าวได้หรือเปล่า ถ้าปอกได้ก็คือเป็นไซบีริงของแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จีก็จะเอาตีนใหญ่ ๆ ของจีเนี่ย คาบไว้นะครับ นี่ครับ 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 นี่ครับสองตีนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่วิธีปอกให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับ นี่ต้องเอาตีนใหญ่ๆหยุมไว้ด้วยนะครับ นี่ผลงานของข้าวจีนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าก็เป็นคนเก็บเองนะครับ นี่อยากได้คอนเทนต์ใช่ไหม นี่จีจัดให้เลย แล้วก็เก็บด้วยนะจีทำให้ดูแล้วก็เก็บด้วยนะเนี่ย ต้องให้ป๊าป๊าเก็บด้วยนะเนี่ยมันรกในห้องเนี่ย เดี๋ยวจีจะโดนว่านะเนี่ยจีทำคอนเทนต์ให้ป๊าป๊าก่อนนะ นี่ครับ
แล้วดูพี่แผน <laughs> ไม่ใช่แค่ข้าวจี่นะพี่แผนก็แกะมะพร้าว
นี่ครับ เอ๊ะจีเริ่มสิเมื่อยแขวแล้วว่ายจีจิปอกให้เบิ่ง ปอกให้หมดหน่วยได้บ่ แล้วใครจะเก็บเนี่ย
ก็เอาตีนเหยียบไว้สิ พี่จีตีนเหยียบไว้ น่าดูพี่แผน ตัดมาที่พี่แผน <laughs> เต็มปากเต็มคำเอา <laughs> พี่แผนเหมือนหมาปัญญาอ่อนเลยเว้ยเองนะ
นี่ครับ นี่ต้องเอาตีนหยุมไว้นะครับพี่นี่ แล้วก็เอาแข้วอันใหญ่ๆเนี่ย ของจีสักลงไปสักลงไปแล้วค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ถ้ามันแก่นไปแล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดี๋ยวฟันเดี๋ยวแข้วหล่อนนะครับ เดี๋ยวแข้วหล่อน นี่ครับ นี่ครับ ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ นี่ครับ
นี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะเก็บเองนะครับ จีทำคอนเทนต์ให้ป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ เอาอย่างวะ เกี่ยวจริงหนุ่มเนาะ นี่ นี่ ใครจะจ้างไปปอกมะพร้าวบอกได้นะครับ ลูกละ10 บาทนะครับ ปอกมะพร้าวลูกละ10 บาทนะครับ นี่ครับ
เลื่อนดูพี่แผน พี่แผน พี่แผนปอกไม่ได้เหมือนข้าวจี่เลยเว้ย ดูข้าวจี่ดิปอกได้ครึ่งลูกแล้ว เดี๋ยวจะได้เก็บให้แล้วเนี่ย พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนนะพี่ๆยังบ่ทันได้ฮู้ว่าจะจีจะแกะได้ทันจำใดนี่นี่ที่จะนอนเด่นได้ปานนี้ที่จะเริ่มขี้คร้านถือแอร์แล้วที่จะรับแล้วเด้บัดนี้ที่รับค่าบอกข้าวแล้วเด้บัดนี้ ขอกำลังใจให้ข้าจีหน่อยนะครับว่าเจ้าจีจะปอกมะพร้าวเสร็จหรือเปล่าวันนี้เนี่ย
ไม่น่าจะเสร็จนะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเก็บแล้วเนี่ย พอแล้วคอนเทนต์อะไรเนี่ย คอนเทนต์อะไรของพี่จีเนี่ย
ก็จีอยากปอกมะพร้าวให้พี่ FC ดูอ่ะเผื่อจะมีใครจ้างข้าจีไปปอกมะพร้าว
เอาดูกันไปยาวๆแล้วครับ ดูกันไปยาวๆแล้วครับ เราตัดมาที่พี่แผนครับ พี่แผนของเราครับ เอาของพี่แผนจะเต็มปากเต็มคำแล้ว เอาพี่จีเร็วๆ เดี๋ยวป๊าจะเก็บแล้วเนี่ย คอนเทนต์อะไรเนี่ย เดี๋ยวคอ ไม่มีใครกดไลค์ให้พี่จีนะพี่ป๊าจะตีพี่จีคอนเทนต์อะไรเนี่ย ให้ป๊าเก็บเนี่ย ต้องเอาไม้กวาดมากวาดเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดอีกเนี่ย คอนเทนต์อะไรของหนู พอแล้ว
พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ข้าจีหน่อยนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะด่าข้าจีกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะโดนเดี๋ยวป๊าป๊าจะจีพี่จีนะครับ พี่ๆช่วยกดไลค์ให้พี่จีหน่อยนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ จะช่วยป๊าป๊าเก็บแล้ว ไปแล้วครับ